ครับผมแบบ โอ้แทบสิละลายในปากเลย มันแทบสิละลายในปากเลยนี่อร่อย นุ่ม บ่ไหม ปูกับย่าเห็นบ่เนาะคลิปนี้ปู่กับย่าเห็นมั้ง ปู่กับย่าก็ใช้โทรศัพท์ <laughs> รุ่นเก่าปกตินี่เพิ่นก็อยู่กับปู่กับย่าเพิ่นนะครับผม เอาฝากเลี้ยงไว้นำปู่นำย่าเพิ่นนำยายเพิ่นแต่ก่อนก็อยู่นำยาย
โอ้ย
จากยายใหญ่ขึ้นมาก็ไปอยู่นำปู่นำย่าเนาะมาเรียนอยู่อันบ้านหยังก็ซื้อบอกเพิ่นแหน่
โอ้บันดงโยจุดีดีดี
สวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวจ้าเขาจะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือเด้อจ้า
ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือน้องวันใหม่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบ
แบบว่า ลาดตัวนี้แบบว่าเขาบอกว่าแซ่บนัว
แม่น
เด็ดแห้ง
นี่สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
นะครับผม
Amazing แห้ง
<laughs> Amazing มาแซ่บๆกันเนาะมาครับมาแซ่บๆกันนะครับเด้อ
ก่อนจะไปกินเขาอย่าลืมกด
เมื่อ
Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์น้ำเด้อ
ครับ
ถ้ากดแล้วไปกินกันเลย กินกันเลยจ้า จ้า
มาแซ่บๆน้ำนะน้องวันใหม่เอาลูกอะช้อน
ข
นะครับ
ออนุญาตใส่มือดิ
ช่วงนี้ก็จะมีเป็นอาหารเบาๆนะครับผมเพราะว่า
ออกไปไกลโควิดเด้อ
มัน <laughs> ออกไปไกลก็บ่ได้แล้วก็ ต้องเฮ็ดคลิปอยู่แต่อยู่บ้านไปซะก่อนครับแต่ว่า มีแผนว่าอยากเฮ็ดคลิปแบบออกไปข้างนอกนะครับผม อยากไปหา collab กับหมู่เนาะ หมู่ช่อง นี่แหละครับผมช่องประมาณช่องที่มันมีอันเดียวกันนี่ครับผม นี่แหละเอาแม่นอยู่ <laughs> ว่าไปกันสับสนไปเอามาแซ่บๆกันครับผมมาน้องวันใหม่ กินบ่ลูกอันนี้เป็นหมูตุ๋นครับก๋วยเตี๋ยวเรือหมูตุ๋น นี่ครับผม ก็เป็นเส้น เส้นหยังล่ะเส้นหมี่ขาวเนาะ แล้วลูกชิ้น
ยำเส้นยำ
เส้นยำๆบ่ลูกบ่ <laughs> คือเดียงเลยเนาะปึ๊บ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 เนี่ย <laughs> สั่นในจังหน่อยครับมานะครับ ขอขอบพระคุณนะครับเด้อที่ผู้รับชม ทุกท่านนะครับผมรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะเนาะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ พ่อต้นกับน้องวันใหม่เนาะ
จ้ะ
มานะครับผม กินบ่หนักนะครับกินพูดคุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะครับผม
พูดคุยละเมอละเมอ
ช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บก็หลาย
แม่นเด้อจ้ะ
ออกไปไสมาไสก็อย่าลืม
คนติดหลายเด้ออยู่พี่แบบว่า
แม่น
เป็นแสนคนละจ้ะ
อย่าลืม <laughs> อย่าลืมป้องกันตัวเจ้าของไว้ครับผมใส่หน้ากากใส่แมสให้เรียบร้อย ออกไปข้างนอกอย่าลืมล้างมือนะเข้าบ้านก็อย่าลืมล้างมือครับผมทำความสะอาดนะครับ ช่วงนี้เป็นห่วงครับผม ไป หอม หอมเป็นสมุนไพรเนาะ สมุนไพรหอมสมุนไพรอันนี้แหละสมุนไพรอันเครื่องของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับ
หมูแสบหมูแสบด้วยจ้ะ
เอาบ่ลูกอ่ะ ใส่จานบ่ อืม อืม อ๋อ อืม ใส่จาน เขาเพื่อนก็บอกว่ากินร้อนช้อนกลางแม่นบ่
แม่นจ้า อุ้ย
<laughs> อันนี้ช้อนรวมเลย <laughs> ช้อนรวม อืม
โอ้ย โอ้หมูเหียเด้อจ้ะโอ้ย
อืม อืมหนังเนาะ อืม อืมไว้นี่ก็ได้ อืม อืม โอ้มื้อนี้ลูกสาวน้อยบ่มากวน ได้ผักแล้วโอ้โหกินผัก
เขา
มันแก้วอ่ะ กินลูกชิ้นดิลูกอ่ะ หมูเนื้อหมูบ่ต้องกินก็ได้มันก็แขว
มาแคบหมู
แต่ก่อนอัน แทบวันใหม่นี่แทบสิบ่มีแขวเลยล่ะบ่มีฟันเลยล่ะเพราะว่า โดนถอนไปหมดครับเพราะว่าแมงกินฟันหลาย เพราะว่าแต่น้อยๆนี่เพิ่นมักกินของหวานกินพวกช็อกโกแลตกินพวก ลูกอมแม่นบ่น้ำตาลหลายๆนะพอกินแล้วก็บ่แปรงฟัน แล้วก็นอนเลย ฟันผุ
<laughs> เดี๋ยว บ่แม่นเด้อ มื้อเช้านี่กับแป้งวันน้องวันใหม่กับแปรงฟันเด้อจ้าแปรงฟันแบบว่า10 โอ้ย100ครั้ง
อืม อืม สมควร
ลูกสาวหน่อยมากกลัวแล้ว
อืมอืมอืม ไปลูกไป
เอาพักนี่ไปมันมัด
มาลูกมา อืม ฮะ อืม ไปลูกอ่ะ แซ่บๆพี่น้อง เอาไหมลูกอ่ะแม่ไหม กินได้ล่ะ บ่ต้องปรุงก็แซ่บครับร้านนี้ยอมรับเลย
บ่ปรุงก็บ่แซ่บเด้อ
ไม่ต้องปรุงก็อร่อย หมูตุ๋นนี่บ่ต้องห่วงครับผมแบบ โอ้แทบสิละลายในปากเลย มันแทบสิละลายในปากเลยนี่อร่อย นุ่ม อืม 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 อืมเอาปะ
หึ
อืม
หึ
อืม บ่ไม่ เอาลง ปู่กับย่าเห็นบ่เนาะคลิปนี้ปู่กับย่าเห็นบ่ ปู่กับย่าก็ใช้โทรศัพท์ <laughs> รุ่นเก่า
AIS
ปกตินี่เพิ่นก็อยู่กับปู่กับย่าเพิ่นนะครับผม เอาฝากเลี้ยงไว้นำปู่นำย่าเพิ่นนำยายเพิ่นแต่ก่อนก็อยู่นำยาย
โอ้ย
จากยายใหญ่ขึ้นมาก็ไปอยู่นำปู่นำย่าเนาะมาเรียนอยู่อันบ้านหยังก็ชื่อบอกเพิ่นแหน่
โอ้บันดงยอดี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 
เรียนอยู่บ้านหนองยอ
แถว
อยู่อำนาจเจริญ
ซุมือนี่สาวน้องบ่ค่อยมาทายนำฮักเด้ออีสานเด้อ แม่โอ้ยบอกผิดแม่จันยา ส่องสาวน้องแหละ แม่จันยาส่องสาวน้องเด้อ
เออ <laughs> เป็นผู้อยู่เบื้องหลังแทนเนาะ เป็นผู้เฮ็ดอาหารเนี่ยครับที่เฮ็ดอาหารที่พวกยำพวกยำอาหารที่เฮ็ดเองนะครับผมเป็น แม่น้องวันใหม่นะครับที่เป็นคนเฮ็ดให้อยู่เบื้องหลัง
ละส่องแม่จันยารูปภาพสีเหลืองนี่เป็นจิ้นเป็นสาวน้องเด้อเป็นสาวน้อง
ผู้ใดมักเสียงเลขเสียงเบอร์ก็ไปช่องนั้นเด้อครับเด้อ
ส่องสาวน้อง
ช่องแม่จันยา
ส่องแม่จันยาคือส่องสาวน้องแหละ
ช่องน้องเป็นไผลูก
สาวน้องเป็นแม่ใหม่
ครับผม เลี้ยงลูกแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เลี้ยงแบบเป็นหมู่เลย บางมื้อก็หลงผิดก็เป็นเอิ้นเป็นหมู่เป็นพวกกันไปเลย <laughs> เลี้ยงลูก เลี้ยงให้เป็นคือหมู่ครับผมนี่ก็เหมือนหมู่ผู้หนึ่ง ก็ สมมุติตีบ่เพราะอันนั้นอันพ่อต้นกับอันแม่น้องตีบ่ <laughs> บ่เคยตีครับผมก็ตีกันครับถ้าดื้อแฮงก็ตีเนาะลูกเนาะส่วนมากก็จะเว้ากันด้วยเหตุผลครับ
น้องวันใหม่เว้าเรื่องสาวน้องสาวน้องหัวแตกหัวแตงซ้ำ
สมทรงอีกแล้วเอาสมทรงได้ลูก
ผักบุ้งขมแท้
หนูบ่กินบ่นี่
กิโล
เอาบ่
กิโล
นุ่มๆครับอยากให้เห็นคักๆเด้นี่ เห็นบ่น้อง มันนุ่มอีหลี
เห็นจงหลังเบือ
แทบแบบสิละลายในปากก็ได้ นม เดี๋ยวไปอุดหนุนตลอดแล้วนี่ กินมาเลยบ่ <laughs> กินแบบง่ายๆเนาะ กินแบบง่ายๆมื้อนี้
บ่มีหยังหรอก
เอาลูกเอาคือบ่กินนะ
เดี๋ยวไปล้างปากเดี๋ยวกลับมาเจอกันแต่บ่ลาดอกคลิปนี้
<laughs>
คลิปนี้เฮาสิเว้าต่อว่าแม่จันยาม เป็น แบบใด
ไป หมูนุ่มดี อืม อืม
มา แล้ว แม่จันย่าสิเป็นแบบว่าสไตล์ที่แบบ
อืม
เป็นคนที่แบบว่าเว้าเรื่องเลขแต่ บ่มักซื้อ
อืม
เว้าเรื่องเลขแต่อันนี้แล้ววันที่หนึ่งอีดีเลย มันก็ออก
<laughs>
<laughs> ช่วงนี้แม่จันย่าก็บ่ค่อยเฮ็ดคลิปเด้อเพราะว่าบ่ว่างเด้อ ถ่ายคลิปเจ้าของฮักเด้ออีสาน
อืม <laughs>
ทุกคน เดี๋ยวน้องวันใหม่สิ อธิบายให้ว่าส่องสามคนนี้
อืม
ครอบครัว สี่คนนี้ รวมกับ กอแก้ว
อืม
แม่นบ่
อืมก็เป็นเอื้อยเพื่อนครับผมอืม
แบบว่าช่องมันแตกต่างจังใดที่แบบว่ามาร่วมกัน
อืม อืม
สิบอกอีหยังเด้อแม่จันย่า
อืม
หูอยู่บ่ ว่าแม่จันย่าน่ะ ชื่อจริงชื่อว่าสาวน้อง
อืม
อีหลี ชื่อจริงชื่อว่าสาวน้องเพราะว่าอยากเฮ็ดคลิปเพราะว่าเศรษฐกิจ แบบว่าอยากให้ ทุกคนนี่แหละมาเบิงมากดติดตามช่องแม่จันย่า หรือ มาคอมเมนต์ว่าสาวน้อง สิ บอกเลขแน่อยากได้05 หรืออิหยังเลขอิหยังเบิ่งให้ว่ามันสิถูกหรือบ่ถูก ช่องแม่จันยาเฮ็ดเพื่อทุกคนอยากให้ทุกคนมาเห็นแล้วก็มากดติดตามมาคอมเมนต์เด้อ ทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามช่องแม่จันยานำเด้อ เป็นพื้นหลังสี เหลืองคือจังเสือน้องวันใหม่นี่เด้อ แล้วก็ ช่องฮักเด้ออีสาน ก็เป็นช่องเอ้ยลืมไปช่อง
อืม อืมอืม
แม่จันย่านี่ ก็เป็นช่องที่แบบว่าบอกเลขเด้อจ้ะและช่องฮักเด้ออีสานก็เป็นช่องการกินที่แบบว่า คือกินเร็วแท้ว่าบ่ขาดคำซ้ำ
<laughs> อืม
ช่องฮักเด้ออีสานเป็นช่องที่แบบว่าการกินให้ทุกคนเบิ่งแม่นบ่เบิ่งเวลาอยากกินหยังกินนี่
อืม อืม
เฮาก็สิได้แนะนำอิหยังอาหารการกินและช่องกอแก้วเป็นช่องที่แบบว่า กอบของเขาจากใน TikTok มาลง
อืม
ก็เช่นกันก็ของน้องวันใหม่เจ้าของน้องวันใหม่บ่ค่อยเฮ็ดคลิปเพราะว่ายอดตก เด้อจ้ะ ก็เลยมาถ่ายกับฮักเด้ออีสาน บางครั้งแม่จันย่าว่างแม่จันย่าก็สิได้มาถ่าย
อืม
นำบัดนี้น้องวันใหม่ก็นั่งขายแต่บ่ได้ยินเสียงน้องวันใหม่เพราะว่าน้องวันใหม่บ่ได้เว้าเพราะว่ามันเป็นช่องที่แบบว่าบอกเลขได้ยินเสียงแต่แม่จันย่า
อืม
บ่แม่นแม่จันย่าแท้ๆเด้แต่เป็นแม่จันย่าสนอง
อืมอืม
สมทรง เอาไปกัดเบิดเหลา จะบอกหยังเด้อสองครอบครัวเฮาเป็นสองที่แบบว่าเฮ็ดบ่พร้อมกัน ผู้ใดเฮ็ดสองก่อนฮะ ก็สันพอตอนผู้ใดเฮ็ดสองก่อน
เปิดช่องฮักเด้ออีสานบ้านเฮา
ช่องฮักเด้ออีสานบ้านเฮาเฮ็ดก่อนเด้อบัดนี้กะน้องวันใหม่แม่นบ่ แม่นบ่ บัดนี้กะน้องวันใหม่บัดนี้กะกอแก้วแล้วก็จากนั้นก็แม่จันย่าเด้อจ้ะ ซีสองนี่เป็นสองครอบครัวเฮาเองเด้อจ้ะ ที่น้องวันใหม่เว้าเหตุผลมา ว่าเฮ็ดสองเฮ็ดหยังสี่คนเว้าเหตุผลมาแล้ว เป็นจังซี่แล้วเป็นจังซี่ บางครั้ง บานส่องวันใหม่กับกอแก้ว เด้อจ้ะกับเอื้อยน้องวันใหม่ชื่อว่ากอแก้วเด้อจ้ะ
เอาลองมึง
ยอดตกเด้อจ้ะ
เอาไม่
ยอดจกยอดตก ยอดตกเด้อจ้ะ
เอาลองมึงเอา
บ่ยอดตกเด้อจ้ะเลยมาทายกับฮักเด้ออีสาน
<laughs> โอ้
ช่องเด็กน้อยมันยอดตกเด้อจ้ะ แม่จันย่ากะมีผู้ติดตามเล็กๆน้อยๆนี่แหละจ้ะ
เอามาเออ หนูอิ่มหรอบัดนี้
อิ่มแล้ว
<laughs> โอ้ยมาถ่ายมีแต่พ่อกินนะ
บ่ค่อยอยากเด้อจ้ะบ่ค่อยอยาก
<laughs> พ่อกินลูกลูกว่าบ่พ่อกินลูกพูดเดี๋ยวสิ
กินแซนด์วิชมาแล้วกินแซนด์วิชมาแล้ว
<laughs> เออเดี๋ยวต้องเปลี่ยนช่องเฮาช่อง ต้องเปลี่ยนเป็นช่วงบัด พ่อกินลูกพูด
<laughs> ช่อง <laughs> บ่ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวผู้เฮาผู้ชมบ่ฮู้เฮา
อ๋อโอ้ อืมอืมเอา
ว่าเฮาเป็นผู้ใด
อ่ะโอเคเนาะ
สำหรับคลิปนี้
อ๋อ
ขอกราบสวัสดีทุกคน
แล้วที่นี่เดี๋ยว ฝากช่องเฮานี่ฝากช่องเฮาได้อีสานบ้านเฮาให้มากด Subscribe
ฝากช่อง ฮักเตอร์อีสานกับแม่จันยากับกอแก้วแล้วก็จากนั้นกับวันไม่ขีดแล้วก็มากดติดตามในเด้อกด
อืม อืม
Subscribe หรือคอมเมนต์ ก็ได้เด้อ สำหรับคลิปนี้
อืม
ขอกราบสวัสดีเด
ครับการกระทำใดว่าจาใดที่เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องบ่สบายใจนะครับช่องฮักเด้ออีสานบ้านเฮาขอ
้อ ใช่แล้ว
กล่าวคำว่าขอโทษขออภัยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ เอา บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย